สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนะครับ 17:36 น.เราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับก่อนอื่นเราดูอีเวนต์ของสัปดาห์หน้านะครับผมดูบน Forex Factory นะครับ สัปดาห์หน้าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 นะครับจนถึงวันที่ 26 นะครับถ้าดูคร่าวๆนะครับวันจันทร์ไม่ค่อยมีอะไรมากนะมี FOMC Member นะครับมาตอน สองทุ่มสิบห้า นะครับวันอังคารเนี่ย นะครับตัวเลขที่มาจาก USD ไม่ค่อยมีนะครับมีอ้อมๆมาจากสกุลของ ดอลลาร์แคนาดานะทุ่ม30นะครับวันพุธนะตัวเลขเกี่ยวกับ USD ไม่มีนะ ไม่มีตัวเลขมาจาก USD นะครับ สำหรับคนที่เทรดน้ำมัน ดู Crude Oil นะครับดูตอน สามทุ่มสามสิบ นะครับ คาบเกี่ยวของวันพุธ นะครับก็คือตีหนึ่งของวันพฤหัสมี FOMC Member Meeting กัน นะครับแล้วก็กับกลางวันตัวเลขจะเยอะนิดนึงนะ มีจากสกุลยูโรและเงินปอนด์มาไล่ๆกันหลายหลายช่วงเลยนะครับอันนี้ต้อง ตามดูนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับ ภาคค่ำนะตัวเลขที่โดยตรงก็จะเป็นตัวตอนทุ่ม30นะ มีเคลมการว่างงานนะครับมีตัว Flat Manufacturing PMI นะครับตอน สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับแล้วก็มี3ทุ่มมี Existing Home Sale ก็ขายบ้านเก่านะครับ หรือว่าบ้านมือสองนะ ครับหลังจากนั้น วันศุกร์มีอ้อมๆนะครับตอน ทุ่ม30นะจากสกุลดอลลาร์แคนาดานะครับแล้วก็โดยตรง ก็ตอน3ทุ่มนะมีขายบ้านใหม่นะครับแล้วก็มีประธานเฟด นะครับตรงนี้สำคัญนะ ถ้างั้นก็ เราจะดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับฉะนั้นก็ถ้าดูตาม นะครับตามอีเวนต์ของ สัปดาห์หน้ามันก็จะมีวันพฤหัสวันศุกร์นะครับที่จะพอจะดูเป็นตัวเลขได้ นะครับทีนี้ใน วันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าราคาทองคำมันจะไม่เคลื่อนไหว นะครับเราไม่รู้ไอ้ที่ไม่ได้ที่ยกตัวอย่างให้ดูเพราะว่า ผมจะพูดว่าในตารางเนี่ยมันมีตัวเลขนี้ให้เราดูแต่ว่าไอ้ที่นอกเหนือตารางเนี่ยมันจะมีอีเวนท์ที่มาจากอื่นเช่นพวกสงครามนะครับ ถ้าเรา ตามข่าวอยู่ฝั่งนะครับยูเครนรัสเซียเขายังไม่จบนะเขายังเพิ่งมาอยู่ทุกวันนะครับ เมื่อคืนวันศุกร์ตอนหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วที่ขึ้นแรงๆเนี่ยผมว่ามันก็ได้เกี่ยวด้วย นะครับทีนี้เราไปดูภาพเมื่อวันศุกร์หน่อยนะฮะวันศุกร์มันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไปดูที่ เมื่อวันศุกร์นิดนึงนะครับที่จริงวันศุกร์เนี่ยตอนภาคค่ำเรามีอีเวนต์สำคัญอยู่2ช่วงนะ ตอนทุ่ม 30กับ3ทุ่ม นะครับปรากฏว่าดูทีละช่วงนะครับตอนทุ่ม 30ปรากฏว่าตัวเลขมันเป็นบวกกับทอง2ค่าเนาะ คนถือหน้า buy ถึงมาตอน2ทุ่มนะครับ มีโอกาสจะขึ้นมาถึง2480บวกนะครับ คือถ้าไปดูตัวเลขเนาะ นะครับอันนี้ผมแคปมาจากForex Factory นะครับแต่ว่าเอาแคปบนสมาร์ทโฟนหน้าตามก็จะยาวๆแบบนี้นะครับ ให้ดูเป็นกรณีศึกษา นะครับตอนทุ่ม 30มีตัวเลขอยู่2ชุดนะครับชุดแรกคือ Building Permit ขออนุญาตก่อสร้างแล้วก็ Housing Start นะครับคาดการณ์สำหรับค่าแรกคาดการณ์ไว้ที่ 1.3 ล้าน 1.43 ล้านนะครับค่าล่าง 1.34 นะครับถ้าดูทีละค่านะครับค่าบน ออกจริงนะครับ 1.4 นะครับคาดการณ์ไว้ที่ 1.3 อันนี้คือเป็นตัวเลขแดงนะครับตัวเลขแดงนี่ คือต่ำคาดนะเพราะต่ำคาดผมมองเป็นลบกับดอลลาร์เนาะเขียนลูกศรลงยังไง นะครับสำหรับค่าล่างนะครับคาดการณ์ไว้ที่ 1.34 ล้านนะครับออกจริง 1.24 อันนี้ก็ต่ำคาดนะครับตัวเลขแดงเห็นไหม เราก็มองว่ามันเป็นลบกับดอลลาร์ดังนั้นมันก็เอกฉันท์นะสองค่ามองเป็นลบ แรงซื้อมันก็จะเข้าไป XAU นะครับ ตอนแรกบอกว่ามันน่าจะขึ้นไปสัก 80 ใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าพอหลังจากนั้น ตอน ทุ่ม 53เนี่ยประมาณ 20 นาทีเนี่ยแรงซื้อมันเยอะ พอแรงซื้อมันเยอะเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นต่อ นะครับถ้าดู pattern เนี่ยมันมีการยก high ใช่ไหมแล้วย่อ นะครับแล้วพอข่าวออกมันวิ่งเลยนะ19.30วิ่งตรงนี้เห็นไหม ใช่ไหมครับตอนแรก 80 ใช่ไหมครับถึงนะพอถึงเสร็จเนี่ย มันน่าจะขึ้นต่อทางนี้ครับ92นะครับแล้วก็ 9299 อะไรประมาณนี้นะครับ 2,492 2,499 หรือ 2,500 ถ้วนๆประมาณนี้ นะทีนี้มันขึ้นไปนะ พอขึ้นไปเนี่ยที่บอกว่า XAU แรงซื้อยังมีนะครับถ้าผ่าน 85 นะครับ ขึ้นต่อไปทาง 92 นะ98 85 คืออะไรนะครับ 85 ก็คือ มันคือ high ก่อนหน้านะครับมันเป็น all time ครั้งก่อนหน้านะครับมันก็ พอมันขึ้นตรงเนี้ยมัน confirm ว่าจะขึ้นนะเดี๋ยวผมพาดูกราฟแล้วกันนะ สำหรับคนเทรดตัว BC ETH ก็พอถือได้นะเพราะว่าหน้า buy มันน่าจะขึ้นด้วยนะครับ ให้ถือดู3ทุ่มทีนี้พอขึ้นไปเสร็จ ปรากฏว่าตอน3ทุ่มมันขึ้นไปถึง TP เลย นะครับก่อน3ทุ่มขึ้นไปถึง 2,500 อันนี้คือถ้าใครตั้ง TP ไว้ 9892 เนี่ยถึงหมดนะ พอถึงหมดมันเริ่มขายมาพอขายเนี่ยมันมีโอกาสจะย่อ นะครับพอย่อเนี่ยต้องเซลล์ลงมาก่อน นะครับทีนี้ประกอบว่าไอตอนนี้มันประมาณ เกือบ3ทุ่มใช่ไหมเกือบ3ทุ่มเนี่ยเรามีตัวเลขชุดหนึ่งก็คือตอน3ทุ่มเนี่ย3ทุ่มก็คือตัวนี้ 3 ทุ่มเนี่ยผมแคปมาจากสมาร์ทโฟนเหมือนกันนะ มันเป็นตัวเลขตอน 3 ทุ่มนะ Prelim OUM Consumer Sentiment นะครับ คาดการไว้ที่ 66.7 ออกจริง 67.8 อันนี้เป็นตัวเลขเขียวนะครับ มันสูงกว่าคาดอ่ะพอสูงคาดเป็นบวกอ่ะUSD XAU จะโดนขายนะ สังเกตไหมครับว่าขามันออกตอนไหน ขามันออกตอน3 ทุ่ม แต่ก่อน3 ทุ่มเนี่ยแรงขายมันกดลงมาแล้วนะครับ แสดงว่าพวกเจ้าเขารู้ก่อนเราแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราเอาเท่าที่เราทันเขาแล้วกันนะ คือถ้าเราดูตามตัวเลขพวกนี้ได้ เราก็ดูตามตัวเลขนะครับ แต่ว่าถ้าดู pattern เนี่ยเขาขายเรานำมาก่อนแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นแรงขายลงมาบ้าง นะครับ เราจะเห็นแรงขายลงมาใน XAU ได้บ้างนะครับ ซึ่งไอ้แรงขายเนี่ยถามว่ามันควรลงเท่าไหร่นะครับ ก็มันอาจจะเป็นย่อนะ สันนิษฐานว่าถ้าตัวเลขมัน ไม่ผิดนะครับ ก็ มันน่าจะลงมาได้แถวประมาณ ถ้าหลุด 14% อีกรอบนะ มันก็จะลงมาทางนี่ตรงนี้ 82 นะครับ 76 นะครับลึกกว่านั้นมี 70 นะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันได้แค่ไหน นะครับสำหรับคนที่ sell มาของคุณธนาบอกว่า sell สั้นๆลงมา ก็คือ sell สั้นๆยิงนะ เพราะว่า มันอาจจะได้แค่ย่อฮะแค่ย่อแล้วก็วิ่งขึ้นไป ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันขึ้นไปนะ อันนั้นเราไปดูกราฟกันนะ ไปดูกราฟล่าสุดผมจะดูบน MT5 นะครับ MT5 เนี่ยไปดูภาพใหญ่นิดนึงนะ Time Frame Week นะครับ Time Frame Week ลองซูมให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ คือ Time Frame Week เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นอยู่เลยนะครับ อันนี้ทองคำใน Time Frame Week นะครับหนึ่งแท่งก็คือตัวแทน1สัปดาห์นะ5วันทำการ นะครับ ถ้าเรามองแนวโน้มออกนะ เราจะเห็นว่า มันจะเป็น กรอบสะสมรอบใหญ่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมียก high ยก low ยก high เนี่ย เอาจริงๆ คิดว่าขึ้นต่อได้นะ แนวโน้มเนี่ยยังขึ้นต่อได้ นะครับ เราใช้ Fibo Expand นะครับ วัดเป้าหมายนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกแบบนี้นะ อันนี้นะ แล้วก็เวลาเราวัดเป้าหมายเราวัดเทียบครับแบบนี้ วัดใหม่ทีแล้วกันนะ คือผมอยากรู้ว่ามันจะมีโอกาสขึ้นต่อได้ไหมเนี่ย เราจะใช้นี่ครับ Expand Fibo Expand นะครับ คลิก low ก่อน คลิก high นะครับ คลิก low นะ อันนี้ time frame week เลยนะครับ เวลาเรามองขึ้นมาเนี่ย มันผ่าน Fibo 100มาใช่ไหมครับ2276 Fibo 123.6 10382ที่2452เนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่า ในเดือนเนี้ยมันมีโอกาสจะมาต่อนะ2560บวกเนี่ยนะครับ แต่ว่า ในภาพรวมมันอาจจะมีย่อบ้างนะครับ ฉะนั้นถ้าให้เป็นปัจจุบันที่สุดก็ควรดู time frame ที่เล็กกว่านี้ นะครับ แนวโน้มหลักเนี่ยแนวโน้มหลักนะ ภาพใหญ่นะ week time frame week นะ มันยังเป็นอะไรครับ up trend นี่แหละ นะครับ เป็นขาขึ้น แต่ว่า time frame day เป็นอะไรครับ day ก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนไปดู day นะ Day นะครับ day ก็ขึ้นนะครับ day ก็ขึ้น ทีนี้เล็กกว่า day นะครับดูหลักชั่วโมงฉะนั้นที่ถ้าดูพิจารณานะครับเราอาจจะพิจารณาแค่นี้เอง กรอบแค่นี้ ยก high ยก low ยก high ยก low อยู่ เนี่ยตรงนี้ต้องไปซูมดูครับ เดี๋ยวผมจะลอง mark ภาพรวมดูนิดนึงนะครับ mark low แล้วก็ high ไว้ นะครับเปลี่ยน time frame นะครับถ้าดู day อยู่ไปดู1ชั่วโมง1ชั่วโมงเป็นไงบ้าง ก็ เราจะเห็นว่า มันก็เป็นขาขึ้นเลยนะเดี๋ยวผมจะเขียนอะไรเพิ่มนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้มีจุดเริ่มต้นนะครับยก high ยก low new high นะครับทำ high ใหม่แล้วก็ย่อลงมา ตรงนี้ขึ้นทิศทางนี้อยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ตรงนี้ให้ละเอียดนิดนึงนะเดี๋ยวเขียนเป็น ให้ ไอเดียนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เขาขึ้นมาเสร็จเขาย่อลงมานะครับไม่ทำ low ใหม่อันนี้เราเรียกว่ายก low นะครับหลังจากนั้นเขาก็ new high ไป ผ่าน high เดินมาแล้วก็ขึ้น high ใหม่มาวัดมาใหม่ดูนิดนึงครับใช้ Fibo นี้นะ expand นะครับคลิก low ก่อนคลิก high นะครับแล้ววาง low ที่ยกนี่ นะครับเราจะมองขึ้นมาทางนี้ครับ ด้านบนต้องใช้ปลายไส้เลยนะ ล่างใช้ low ปลายไส้ high ใช้บน high ปลายไส้นะครับแล้วก็เขาย่อลงมาเสร็จเขาวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ ปรากฏว่าน่าจะติดขึ้นสารแถวประมาณ นะครับเกิน 106.8% มานะครับแถวแถว 2480นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับพอเขาย่อลงมาเสร็จ เราก็จะวัดย่อแบบนี้ครับเราก็จะกาง Fibo จาก low 2นะตีไปขวามือ นะครับเห็นเขาย่อลงมาแบบนี้ A B C เป็นคลื่น4นะครับ ลงมา 50% ตรงนี้ขึ้นไป100ย่อลงมาเท่าไหร่ครับย่อลงมา 50% แล้วก็ซื้อกลับตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงไหน เราเทรดอยู่ stage นี้ครับ จาก4ไป5เนี่ยจาก4เนี่ยไป5เนี่ย นะครับไอ้ตอนนี้ฟอร์มตัวแรกขึ้น1 2นี่3 4 5ระวังแรงขายนะครับ ใน วันจันทร์นะถ้าเปิดวิ่งลอยๆไปเสร็จแล้วมีแรงขายกลับเนี่ยระวังย่อลึกเพราะว่า อันเนี้ยเหมือนจะเป็นขาสุดท้ายของรอบของเขาแล้วนะครับ คือมันอาจจะขึ้นได้ก็จริงแต่ว่า ราคานี้ทุกคนกำไรหมดแล้วนะครับเวลามันขึ้นไปเสร็จถ้ามันมีแรงขายหนักๆลงมาคล้ายๆแบบนี้แสดงว่าก็จะพัก นะครับเดี๋ยวก็มาตามดูดีว่ามันจะพักลึกไม่ลึกนะแต่มันมีโอกาสเป็นแบบนั้นอยู่ทีนี้ถ้าเป็นแบบนั้นผมจะลองเขียน กราฟิกในรอบที่ใกล้สุดนะก็คือตรงนี้ จากนี้ไปนี่นะ ถ้าเราดู1ชั่วโมงดูออกไหมลองซูมดูก่อนครับ ก็พอมองออกนะ ครับแต่ให้ดีผมคิดว่าเล็กกว่านั้นน่าจะช่วยเราดูแนวโน้มได้มากกว่านะ ครึ่งชั่วโมงดูออกไหม เดี๋ยวจะเขียนตรงนี้นะครับคือ ตรงนี้เนี่ยเราเริ่มพิจารณาจาก low นี้แล้ว นะครับหลังจากนั้นมีการยก high ยก low นะเดี๋ยวผมลองวัดดูนิดหนึ่งว่ามันใช่ไม่ใช่ นะครับจุดเริ่มต้นอยู่นี่ครับ หลังจากนั้นมีการยก high นะครับน่าจะเป็น high นี้1 sideway down A B C ขึ้น2นะครับวัดย่อดูนิดหนึ่งนะครับเวลาวัดย่อเราใช้ Fibo Retrace นะครับอันนี้นะอันนี้ แล้วก็คลิกจาก low ตีไปขวามือครับไปใช้ high แรกตรงนี้ใช่ไหมครับก็ย่อลงมา 38.2% นะครับถือว่าย่อน้อยนะพอย่อน้อยเสร็จขึ้นเลย พอขึ้นเลยขึ้นเท่าไหร่นะครับใช้ Fibo นี้วัด นะถ้าผมรู้ตำแหน่งของจุดเริ่มต้นมีรู้ high รู้ low เนี่ยเราวัดเป้าหมายตรงนี้ได้เนี่ยเป้าหมายนี้ นะครับโดยที่เราจะใช้ Fibo นี้ครับ expand นะ ดูออกไหม เอาใหม่ครับ ดูออกไหมอันนี้ draw Fibonacci expansion นะครับ วิธีการพอเราคลิกเสร็จใช่ไหมครับมันจะขึ้นเป็นทึบๆใช่ไหมครับแล้วก็ มันจะขึ้นตรง cursor ใช่ไหม เราก็จะคลิกที่ low นะครับใหม่ครับ เราก็จะคลิกนะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นคือคลิกที่ low นะฮะคลิกที่ high แล้วก็วางที่ low นะครับถ้ากรณีเราเคาะรอบแรกมันไม่โดนปลายไส้เนี่ยก็ต้องเลื่อนนะเลื่อนให้พอดี นะครับด้านล่างก็เลื่อนให้พอดี นะครับสังเกตว่ามันมี2ตำแหน่งนี้นะที่ low มันใกล้กันต้องใช้ low ที่ต่ำที่สุดนะ ถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นพอดีเลยนะคือ 200% เป๊ะ ก็ น่าจะเป็น 3x ตรงนี้นะ คือถ้าวันจันทร์เนี่ยยืนเหนือ 2,510 ไม่ได้เนี่ยครับมันจะย่อนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนต้านนะครับมันไม่ใช่โซนต้านนะมันเป็นไฮที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนมันเป็นในจุดนัยสำคัญ นะครับคือกรณีที่ราคามันขึ้นไหวอย่างนี้ใช่ไหมครับและมันไม่เคยขึ้นราคานี้มาก่อนเนี่ย นะครับในสัปดาห์ก่อนหน้าโน้นนะครับเขาเคยทำไว้ที่2484นะ แล้วก็สัปดาห์นี้เขาขึ้นมา 2,510 แล้วนะ อันนี้เราเรียกว่าจุดสูงสุดใหม่ใช่ไหม all time high นะครับฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่แนวต้านครับคือมันเป็นโซนที่ นี่ในสำคัญนะต้องพูดแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับในสัปดาห์หน้า ดูราคาเปิดนิดนะครับตรงนี้มันเป็น extension แล้วนะครับ 3xx นะครับซึ่งถ้ามองไม่ผิดตรงนี้เป็น 1 2 ย่อย 3 4 5 แล้วเนาะ ระวังแรงขายนะครับถ้าลงแบบนี้คือย่อ นะครับถ้าย่อลงมาเลยแนวที่มีโอกาสย่อถึงนะ นะครับสังเกตว่าผมวัดจากตำแหน่งของโล2นะ I 3โล2นะครับอยากรู้ว่าไอ้คลื่น4มีโอกาสย่อเท่าไหร่นะครับก็ถ้ากรณีย่อนะ มีอาจจะเห็นแถวประมาณสัก80ครับ แล้วก็ประมาณสัก72นะครับอันนี้ถ้าตรงนี้คือยังย่ออยู่ นะแต่ คือ อันนี้ผมพูดว่ากรณีที่มันยืนเหนือ 2,509 จะไม่ได้นะมันอาจจะมีย่อไหมใช้เครื่องหมายย่อไว้นะครับถ้าเป็นย่อมันน่าจะเป็นโล4นะครับแล้วก็ขึ้นใหม่เป็น5ถ้า5เนี่ยก็ขึ้นต่อไปทาง 2,528 นะครับเมื่อกี้ในภาพใหญ่เรามองว่ามันน่าจะไปสัก60นะครับ ก็อันนี้กลมๆ30แล้วกันนะ30นะครับ50บวก นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้มันน่าจะเป็น I 5นะ ขึ้น5นะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ ในวันจันทร์เนี่ยมันเปิดลอยขึ้นไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปนี่แหละครับ อาจจะไปที่28เลย นะครับซึ่งตอนเนี้ยพอมันมีวันหยุดอยู่2วันเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าการอั้นของข่าวสารข้อมูลอยู่นะครับตอนนี้มันอาจจะเห็นว่า ถ้าประเด็นของสงครามอะไรที่เขายังมี ที่มันอยู่ใน2วันเนี่ยนะครับมันมีผลมากๆเนี่ยวันจันทร์เนี่ยมันอาจจะเปิดขึ้นหรือเปิดลงไปเลยก็ได้ นะครับแต่ถ้าดูตามเทคนิคเนี่ย อันนี้เป็น XAU ตามเฟรม30 นาทีนะครับคือถ้าตามเทคนิคเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญแล้วนะครับที่เลเวล Fibo 200เนี่ยนะครับมันมีโอกาสจะพักได้ นะครับถ้าใคร buy ต้นทุนดีๆอยู่ จะลองถือดูก่อนก็ได้นะแต่ว่าอันนี้คือถือไม่ถือก็ มันต้องเห็นราคาเปิดก่อนนะครับถ้าเห็นราคาเปิดเนี่ย เราจะได้มั่นใจว่าเราควรถือไม่ถือ นะครับแต่ถ้าตอนนี้เลยเราพูดที่ตอนที่ตลาดมันปิดไปแล้วเนี่ยนะครับบางทีพอมันหยุด2วันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับพออะไรก็เกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องดูราคาเปิดอยู่ดี นะครับก็ประมาณนี้นะ ไอเดียของ XAU นะครับรายสัปดาห์ นะครับเดี๋ยวสำหรับผู้อื่นเนี่ยผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ